สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้จะมาดูวิธีการทำกระโปรงจีบรูด ที่สะโพกบนกันนะคะ ซึ่งมีการทำที่ไม่ยากค่ะ ให้เตรียมแพทเทิร์นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังกดรอยออกมานะคะ ถ้าใครมี2เกล็ด ก็ย้ายเกล็ดใหม่นะคะ โดยการที่แบ่งครึ่ง เส้นเอวค่ะ แล้วก็สร้างเกล็ดใหม่ตีออกด้านละ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งของเดิม2เกล็ดก็3เซนติเมตรอยู่แล้ว วัดความยาวตามต้องการค่ะ มาดูที่สะโพกบนทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ให้วัดต่ำลงมา1เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนิดๆนะคะ ในส่วนนี้ค่ะจะตัด ทำเป็นเอวในตัวนะคะ จุดนี้ก็วัดต่ำลงสัก ครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดๆค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ กึ่งกลางด้านหลังก็วัดต่ำลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งนิดๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตัดนะคะ ตัดตามที่วาดไว้เลยค่ะ มาดูที่ดิฉันเตรียมเป็นกระดาษไว้นะคะ ชิ้นหน้าก็ให้ปิดเกล็ดนะคะ ใช้สกอตเทปติดไว้ค่ะ แล้วก็ให้ตัดตามที่วาดไว้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็มาดูวิธีการ แทรกกระดาษนะคะ ชิ้นหน้า จะวัดออกไปที่ 22 เซนติเมตรค่ะ เพื่อที่จะทำรูดนะคะ22 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำเครื่องหมายเป็น สัญลักษณ์ สันทบนะคะ นี่คือชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหลังก็ปิดเกล็ดเหมือนกันค่ะ แล้วก็เผื่อรูด 20 เซนติเมตรค่ะ วัดออกมา 20 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังจะเล็กกว่านิดหนึ่ง ก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะว่า สันทบ ในส่วนชิ้นที่2นะคะ ของชิ้นหน้า แล้วก็ของชิ้นหลัง ที่ต่อกันนะคะ เวลาวางเราก็วางสันทบใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปเย็บฝีเข็มห่างๆนะคะ แล้วก็รูด ให้พอดีกับส่วนชิ้นที่1ค่ะ แล้วก็นำมาประกอบกันนะคะ ทำแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ แล้วถึงนำมาประกอบกันทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง ใส่ซิป แล้วก็มีซับใน ใส่ซับในแล้วก็กลับด้าน แล้วก็เย็บให้เรียบร้อย ก็จะออกมาเป็น กระโปรงที่สวยน่ารักค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ